สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำอาหารอีกหนึ่งชนิดนะคะ ของทางภาคใต้เนาะ ก็คือขี้เหล็กนะคะ นี่นะคะ ต้นขี้เหล็กเนาะ คือมันต้นมันใหญ่แล้วแหละ แต่เขาตัดนะคะเนี่ยต้นมัน เขาตัดเพื่อกินใบนะคะเขาไม่เอาดอกนะ ปกติขี้เหล็กนี้จะกินได้ทั้งใบทั้งดอกนะคะ ส่วนใบก็คือนี่เนี่ยเอายอดไปนะคะ นี่เพื่อนๆนี่เขาจะเด็ดยอดไปนะคะ นี่ค่ะ เขาก็เด็ดเอา2ใบ3ใบนะคะ เด็ดยอดไปอย่างนี้ แล้วเขาก็จะเอาไปแกงนะคะ ก็เอาไปต้มน้ำ ต้มน้ำทิ้ง1น้ำนะคะ แล้วค่อยแกงนะคะ นี่ค่ะเขาจะยอดอ่อนๆอย่างนี้นะคะ นี่คือใบนะคะ ใบขี้เหล็กนะคะ แกงใบขี้เหล็กค่ะวันนี้ นี่นะคะ ในใบขี้เหล็กนะคะ เอายอดมันนะคะ ประมาณ2ใบ3ใบแรกนะคะ เอาไปแกงนะคะ วันนี้เราจะแกงใบขี้เหล็กกันค่ะเพื่อนๆ ก็แกงใส่ปลาย่างก็ได้นะคะ ใส่หมูย่างก็ได้นะคะ อร่อยนะคะ แต่ทางใต้นี่ส่วนมากเขาจะ แกงใส่ เอาดอกมันนะคะ ไปแกงนะคะ ดอกมันก็เหลืองๆเม็ดเล็กๆเนาะ ประมาณเม็ดเท่าถั่วนะคะ ดอกมันนะคะ โอเคเนาะ วันนี้แกงปลา วันนี้มันก็จะแกง ขี้เหล็กนะคะ ใบขี้เหล็กใส่ปลาย่างนะคะ เพื่อนๆ นี่เนาะก็เอายอดมันนี่แหละ เนี่ย นี่เด็ดสัก3ใบเนาะ3ใบ4ใบ อย่างนี้เนาะ เนี่ยยอดเนี่ยได้หมดเลย ยอดอ่อนๆทั้งนั้นนะคะ โอเคเนาะวันนี้ก็แกง ขี้เหล็กใส่ปลาย่างจ้ะวันนี้ ปลาโอย่างนะคะ เพื่อนๆวันนี้นะคะ ก็ บางคนก็ใส่ปลากระป๋องก็มีนะเขาบอกว่าอร่อยมาก เพราะว่า พอเราต้มใบเสร็จจะมาเทน้ำทิ้งออก แล้วก็แกง ใส่ปลากระป๋องเขาก็บอกไม่ต้องปรุงอะไรมาก เพราะว่าปลากระป๋องมันก็อร่อยอยู่แล้วเนาะ ก็ปรุงนิดหน่อยก็ใช้ได้แล้ว อันนี้เหมือนแกงนะคะ แกงปลาย่างค่ะ ใส่ใบขี้เหล็กนะคะ ก็ ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะใบขี้เหล็กนะคะ โอเคนะคะ ยอดขี้เหล็กจ้ะ นี่ก็ ตัดได้ทั้งต้นนะ เพราะว่ายอดอ่อนทั้งนั้นเลยนี่ใช้ได้หมดนะคะ ก่อนจะแกงก็ ก่อนจะแกงก็ ต้มน้ำทิ้งหนึ่ง เอาแต่ใบมันนะคะรูดใบออกแล้วก็เอาไปต้มน้ำทิ้งหนึ่งครั้ง แล้วค่อยมาแกงจ้ะ โอเคนะจ๊ะ นี่คือ ใบขี้เหล็กค่ะวันนี้แกงใบขี้เหล็กนะคะเพื่อนๆ โอเคนะจ๊ะแกงได้ทุกอย่างเนาะ หมูปลา หมูย่างปลาย่างแกงได้หมดนะจ๊ะ
ไปอยู่ตรงไหนอะลูก
โอเคจ้า
น้อง